มาเลยทางด้านคณะสมาชิกวุฒิสภานะครับได้ลงพื้นที่จังหวัดตรังครับมุ่งรับฟังปัญหาและก็ความต้องการของพี่น้องประชาชนในกลุ่มศิลปินพื้นบ้านและก็รับฟังการขับเคลื่อนชุมชนท่องเที่ยวของตำบลนาขาวเสียอำเภอนายงจังหวัดตรังด้วยนะครับทางนี้ก็ยืนยันว่าจะนำข้อมูลถูกปัญหาเนี่ยเข้าสู่กระบวนการแก้ไขปัญหาด้วยครับ ที่จุดเรียนรู้กาแฟ มานินะครับตำบล นาขาวเสียอำเภอนายงจังหวัดตรังคณะสมาชิกวุฒิสภานำโดยนายนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ที่ปรึกษาคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดภาคใต้ได้รวมรับฟังการขับเคลื่อนชุมชนท่องเที่ยวที่ตำบลนาเขาเสียอำเภอนายงจังหวัดตรังที่เกิดจากความต้องการของชุมชนที่ได้ร่วมตัวกันประกอบกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อเชื่อมโยงกับกิจกรรมต่างๆนะครับเข้าด้วยกันแล้วก็ผลักดันจนเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรตำบลนาขาวเสียด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟมานี้นะครับเป็นจุดเรียนรู้ที่เกี่ยวกับการปลูกการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกาแฟต่างๆแหล่งเรียนรู้ศิลปกรรมพื้นบ้านหนังตะลุงมโนราการทักชุดมโนราด้วยลูกปัดเป็นต้นด้วยนะครับโดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนภาคประชาสังคมให้การต้อนรับแล้วก็รวมรับฟังปัญหาจากนั้นคณะสมาชิกวุฒิสภาก็ได้นั่งซ้ำรอพวงครับพวงข้างนะครับของชาวบ้านเนี่ยตำบลนาขาวเสียเดินทางไปพบกับกลุ่มศิลปินพื้นบ้านหนังตะลุงมโนราและก็ศิลปินพื้นบ้านและติดตามการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีประเด็นที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างสมาชิกวุฒิสภาและกลุ่มศิลปินพื้นบ้านในหลากหลายประเด็นด้วยกันครับ
นายนิกรซี่แก้วค่ะประธานชมรมหนังตะลุงชาวตรังกล่าวถึงความรู้สึกนะคะที่สมาชิกวุฒิสภาลงมารับฟังความคิดเห็นถึงในพื้นที่เนี่ยว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะเพราะว่าท่านนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์เนี่ยเป็นศิลปินเหมือนกันทำให้มีความเข้าใจในปัญหาที่ทางกลุ่มศิลปินพื้นบ้านจังหวัดตรังได้สะท้อนปัญหาของกลุ่มศิลปินพื้นบ้านที่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมเท่าที่ควรก็เลยอยากจะให้หนึ่งภาครัฐให้ความสำคัญเปิดพื้นที่มีเวทีให้กลุ่มศิลปินพื้นบ้านได้นำเสนอผลงานของตัวเองนะคะสองก็คือการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของศิลปินพื้นบ้านผ่านการจัดงานของหน่วยงานภาครัฐโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีหน้าที่ในการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่องส่วนสามก็คือสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนเข้าใจถึงความงดงามของศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านผ่านกระบวนการหลักสูตรศึกษาแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าข้อเสนอดังกล่าวจะได้รับการแก้ไขปัญหานั่นเองค่ะ
ครับ อืม
เราก็ทำงานนะมีเป็นอาชีพ ในการดูแลรักษาศิลปะสืบสานอยู่นะครับแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะถ้าหากว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในในระดับ ของของประเทศเนี่ยแล้วก็เป็นศิลปินด้วยกันเองเนี่ยเหมือนกับมาพูดภาษาเดียวกันก็ย่อมที่จะมีความเข้าใจในปัญหาน่าจะแก้ปัญหาได้ถูกจุดซึ่งให้ศิลปินเนี่ยได้รับการเอาใจใส่หรือดูแลนะครับให้เราได้มีแรงมีกำลังที่จะต่อสู้เพื่ออนุรักษ์ทรัพย์สินอันเป็นปัญญาของชาติปัญญาที่มันเป็นทรัพย์สมบัติที่สืบทอดต่อไปนะครับถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับ
อืมครับด้านนายนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ที่ปรึกษาคณะกรรมการก็ได้บอกว่านะครับข้อมูลที่ได้จากการลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้ทางคณะกรรมการเองจะดำเนินการเสนอรัฐบาลให้ทุกจังหวัดต้องมีเวทีให้กับศิลปินพื้นบ้านได้แสดงผลงานและก็จะขับเคลื่อนสร้างความร่วมมือภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาสังคมแบบไตรภาคีศิลปวัฒนธรรมให้เกิดขึ้นเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับศิลปะศิลปินพื้นบ้านอย่างยั่งยืนด้วยนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยตามบทบาทอำนาจหน้าที่ของวุฒิสภาต่อไปด้วยครับ
ความเป็นต้นฉบับ ซึ่งเรามีอยู่เยอะแยะ แต่มันไม่ได้ถูกทำให้ปรากฏ มันก็จะเกิดลักษณะที่เรียกว่าของเก่าก็หาย ของใหม่ก็หด เราก็จะขาดราก เราก็โหนห้อยต้อยตามไปกับ ต้นไม้ที่เขาแข็งแรงกว่า เราก็เป็นเถา ต้องพึ่งพิงต้นไม้ใหญ่เท่านั้นเอง แต่ความจริงไม่ใช่เราเป็นต้นไม้ใหญ่ แต่มันไม่ได้ถูกทำให้ปรากฏ
อืมครับ
นั่นก็เป็นการลงพื้นที่นะคะของสมาชิกวุฒิสภาค่ะลงพื้นที่จังหวัดตรังนั่นเองนะคะก็กำหนดการ
ครับ
สิบเอ็ดถึงสิบสามวันนี้ยังอยู่ที่ตรังเดี๋ยวตอนเช้าจะไปที่สตูลนะคะก็จะได้ไปรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพื่อจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ
อืม ครับ